อันนี้สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ว่าเสียงอะไรแง้วแง้วแถวนี้ <laughs> สมบูรณ์ว่าเสียงอะไรครับฮะ <laughs> เสียงเด็กๆนะครับ เดี๋ยวมากินนมครับ จะให้กินนมก่อนค่อยให้กินอาหารเปียก ผมไม่อยากออกแล้ว เฮ้ย พี่สมบูรณ์ พี่สมบูรณ์มองเด็กๆ <laughs> เอาถ้าเลียเป็นพี่สมบูรณ์คงเลียให้แล้วนะเนี่ย <laughs> เจอเสียงเด็กๆพี่สมบูรณ์เงียบไปเลยนะครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับ ให้กินนมก่อนครับ กำลังให้กินนมครับ
โอ
เฮ้ย้
my god
อันนี้ พี่สมบูรณ์ก็เลียได้นะครับ พี่สมบูรณ์เลียให้น้องหน่อย ผมเลียให้ก็ได้นะครับ
อืมก็
ชิบชิบตัวไหนยังไม่ได้กิน เด็กๆบอกว่าไม่ทันเลยครับป้อนนมไม่ทันเลยครับ ขอทีเด็ดมาก่อนเลย หาช่องว่างเอานะ อิ่มไหมครับ กินนมต่อไหมตอนนี้ โอ้โห นมผมก็กินครับ
อืม
เงียบเงียบเงียบ ตีน
พอยัง
อันนี้พอยังครับ
พอยัง
พอยังครับโอ้
ไป
ตัวนี้น่าจะหิวกว่าเพื่อนครับ
เรื่องนี้เรากินเยอะอยู่นะ
กินเสร็จแล้วก็เดินเล่นอ่ะ ผมครบเดือนแล้วครับ <laughs> ลูกแมวครบเดือนนี่ก็น่าจะโต แบบเหมือนแบบ หายห่วงแล้ว
โอ้โห
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายนี่
กินแล้วยังโอ
เอาตัวนี้หน่อย
ยังจะสะบัดใส่กันอีกลูกพี่
เช็ดเช็ดเช็ดให้ด้วยนะ
ไม่เนี่ยไม่ต้องขึ้นมา
<laughs> โอ้โหมอมแมมเลยตัวนี้กิน
โอ้ยเนาะ
คุณต้องแบบว่า ต้องเช็ดดีๆนะ
อ่ะ
เอาใครไปดมหางพี่อย่าไปดมหางพี่ ตรงนี้พี่อันตรายพี่ จุดอันตรายนะเมื่อกี้
อืม
เดี๋ยวไปโดนแผลพี่เขา อย่าไปโดนแผลพี่เขา <laughs> พี่สมบูรณ์ว่าไม่ค่อยปลอดภัย อยู่ใกล้เด็กๆพี่สมบูรณ์ หันหน้าดีกว่า หันหน้าหันหน้า
สมบูรณ์รำคาญหรือเปล่า
ไม่รำคาญหรอกเนาะสมบูรณ์โอ้ สมบูรณ์ไม่รำคาญเด็กๆหรอกครับ สมบูรณ์ชอบเด็ก แต่ตอนนี้สมบูรณ์มีแผลเฉยๆเนาะสมบูรณ์ มาเราเล่นฝั่งเรา อย่าไปใกล้ หางพี่สมบูรณ์ สมบูรณ์นั่งตรงนั้นแหละ
อย่าไปใกล้เขา
เฮ้ยเฮ้ยอย่านะสมบูรณ์นะ <laughs> อย่าเข้ามาเนาะสมบูรณ์เดี๋ยวออกให้นะ เดี๋ยวเอาเด็กๆออกให้
อืม
โอ้สมบูรณ์จะเกาอยากเลียแผลตัวเองนะเนี่ย เลียไม่ได้สมบูรณ์ ที่เขาใส่ไว้ก็เพราะไม่ให้เลียแผลนั่นแหละ เดี๋ยวหาอะไรให้กินตอนเที่ยง น้องชัดเจนเรียนเสร็จยังเนี่ย
เรียนเสร็จใกล้เสร็จแล้ว
<laughs> เรียนใกล้เสร็จแล้วทำการบ้านเสร็จยังวันนี้
ใกล้เสร็จแล้วเหมือนกัน
ใกล้เสร็จแล้วเหมือนกัน ได้เล่นกับแมวนิดนึง <laughs> ไปเดี๋ยวเพิ่งใกล้พี่สมบูรณ์เดี๋ยวไปโดนหางพี่สมบูรณ์
นี่อู้เรียน
เอาไปหาพี่สมบูรณ์อีกแล้ว
พี่สมบูรณ์บอกใครมา ยังไม่รู้จักชื่อรู้จักแค่เขาเป็นเด็ก
พี่สมบูรณ์ดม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 
ดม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 
ดมดม ดมดมดม
โอ้โหสองตัวมุดอะไรตรงนั้นน่ะ
มีตัวเล็กๆน่าจะขู่พี่สมบูรณ์นะเนี่ย แล้วกลับมาดีกว่า <laughs> พี่สมบูรณ์ตอนนี้รักษาแผลอยู่
รักษาแผลแล้วกำลังนอนดูเด็กสบายใจเพลินไปตรงทำไมตรงนู้นนู่น
<laughs> ตัว
โอ้โห
มาหาแต่พี่สมบูรณ์จังเลย
ดูดิ นี่เก็บรายละเอียดด้วย
โอ้โหน้องฉันจะมาเก็บรายละเอียด
เก็บ ตรงนี้
<laughs> แย่ เอาไปอีกแล้วนั่น
แล้ว
ไปหาแต่พี่สมบูรณ์พี่สมบูรณ์ยิ่งแบบว่าเฮ้ยฉันนอนอยู่ของฉันนะวันนี้นะ
พี่สมบูรณ์นอนอยู่ไปดมเขาทำไมพี่สมบูรณ์ตกใจเลยพี่สมบูรณ์ก็นึกว่าไข่
มาได้ไงพี่สมบูรณ์ว่า
มาครับ
เออ กลับมาแล้วกลับมากลับมา
กลับมากลับมากลับมา เปียกเปียกนะ
ก็เอาไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้วบวกตัวหนึ่งกลับมาไปตัวหนึ่งโอ้โห
ถอย โอ้โหเดินถอยหลังได้ไม่ไปก็ได้ครับ
เดิ นถอยหลังขนฟ้าใช่ไหมน่ะใช่ด้วยขนฟ้าขนฟ้า
ชัดเจนชัดเจน
นั่นไงโคล่ามา
โอ้โคลาหมา <laughs> ชัดเจนทำไมจำได้ชัดเจน
โคล่า แล้วก็โคล่ามามีถุงเท้า
ชัดเจนชัดเจนชัดเจนเดี๋ยวจะโดนหางพี่สมบูรณ์วิ่ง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 หน่อยเร็วเร็วเร็ว
โอ้โหนะ
วิ่งหน่อยตัวนี้ เดี๋ยวพี่สมบูรณ์
เอ้ย
เนาะพี่
ดื้อจริงเลยเราเนี่ย
เดี๋ยวถ้าหายก่อนค่อยไปหาพี่สมบูรณ์
ค่อยไปหาพี่สมบูรณ์ดื้อจังไปอีกแล้วนู่น กลับมา ดื้อชะมัดเลยเราเนี่ย อยากเข้าไปอยู่ในตะกร้าไหม
มา
ถ้าเข้าไปอยู่ในตะกร้าหมด
เนาะ เข้าไปอยู่ในตะกร้าเนี่ยไม่ได้เดินนะ
ไม่ได้เดินนะเพื่อนเขาจะเข้าตะกร้าเพื่อนเขาจะได้เข้าตะกร้าด้วย
เจนเจนไปหาพี่สมบูรณ์อีกแล้ววิ่งให้หน่อยจะไปกัดหางพี่สมบูรณ์ พี่สมบูรณ์ว่ามาบ่อยจังเลย
รีบเล่นไวๆนะเด็กๆตอนนี้จะเข้ากรงแล้ว โอ้โหโอ้โห ไป ไปไปไปจะไปไหนกัน ให้ตาย
สมบูรณ์ว่านอนดีกว่าดูเด็กๆเล่นแล้วมึน
อิ่มกันทุกตัวเลยแต่ก่อน ทุกตัวจะร้องเอี้ยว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 แบบเนี้ย ตอนนี้อิ่มแบบ ไม่ร้องเงียบเงียบอุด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 
ไม่ ได้เล่นด้วยไงชัดเจน
โอ้โห กินจนท้องป่องเลย
โน่นนะชัดเจนตัวหนึ่ง
ไปทำอะไรตรงนู้น
เอาใส่ตะกร้าเขียวเลยชัดเจนนะ
โอ้
เอามาตรงนี้
ยกระชักปูนปูน
ชัดเจนเนี่ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่งเนี่ย
รถไฟมาแล้วเตรียมตัวขึ้นรถไฟ
แหม รถไฟมาแล้ว
นี่คือผู้โดยสารของเรา
ชึบ ผู้โดยสารตัวสุดท้าย
ผู้โดยสารคนสุดท้า
ไปเอาเข้าในบ้านเลย
ย ปูนปูนชึกกระชับชึกกระชับปูนปูน
อึบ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 ไปแล้ว
ยกไปแล้วกัน